อยู่กุดหลวงปู่อยู่ใต้ศาลา
ผู้ใดมา
ถามมาถามไปแน่น้อยละไก่ไปต้มปูตา ไก่ตีตัวละสองแสนกว่าเบิดคำสีวาลูกอีหากินหัว
ผู้ใดมา เอา
ก็ดีค่ะ
ผู้ใดปล่อยผีบาขึ้นหันรปภครับอยู่ไหนครับ
อัน
รปภสหอยู่ไหนครับ
อันอันเดี๋ยวค่ะบะแมนค่ะ
อัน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 นี้เป็นเวทีของโตเกียวมิวสิกนักแสดงนะครับขึ้นมาอย่างครับมองนี่
อันโตเกียวมิวสิกบอกค่ะ
แมนครับ
เอาใส่เข้มจากยี่สิบบาทเนี่ย
เอาแม่แม่มาขายอย่างครับเนี่ย
โอ้ยบ่ได้มาขายอันอันเอามาตะลงท่านบางเว้นนี่แหละไปญาติเพิ่นมาได้ขนมถุงเดียว
อัน
ไทยบัดกอกได้ทั้งข้าวปุ้นได้ทั้งข้าวราดแกง
อันผมบ่ได้พกเงินมาครับแม่
โอ้ยบ่ได้มาขาย
มาเฮ็ดหยัง
กันยังมาไปญาติอันทวงท่านน้ำเพิ่นมาใด
โอ้
อันโทษโทษเถอะค่ะ
ฟังไหนครับ
อันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บักคะนี่
แม่นตัวจริงเสียงจริงละเนี่ย
โตจริงว่าน่าคิดเลย
มันเป็นหยัง
บาสแหลกก็ในทีวีนะคะนี่
มันจะมาแหล่แล้วจากไหนเขาใส่เสื้อลำตัวเกี่ยวอยู่ด่านนิกแอมผู้นาขาวใสอยู่
ตีโอ้แสดงว่าข่อยบ่ได้ใส่น้ำเจ้าได้เนาะข่อยเลยแหล่เนาะ โอ้อันคือจังสี่ว่างหันได้ยินว่าเปิดโตศิลปินไม่มาแหม
แม่นานุ่นโตเกียวมิวสิก
โอ้กะอันมือนี่ข่อยมีลูกด้วยว่าจะเสียมาฝากน้ำใดบ่สะเด
ห่วยมันเต็มเบิดละเด้นักร้องวงนี่มันเต็มคักแล้วปีนี้รับคักแล้ว
เอาอันรับกะรับอีกแน่
มีจะคน
มีสองคนอีหนึ่งว่าอยากเอามาฝากเป็นหางเคียงเห็นเขาเต้นยุ่นนี่เด้าดีๆได้เงินหลายๆอยากเอามาฝากน้ำสะเด
เสียงดีอยู่บ่สนา
เอาเต้นก็ดีอีไงนี่เต้นดีอีน้อยนี่เสียงดี
โอ้พอดีล่ะตอนนี้เฮ็ดวงใหม่
จ้า
อันฉากกับบ้านแล้วยี่สิบสี่ฉากกับพุละเสียงสีแล้ว
โอ้
แดนเซอร์กับมี
จ้า
นักร้องก็ร้องได้
ร้องได้
มันเป็นผู้จังไดล่ะ
เว้ยลูกสาวใหญ่ข่อยผู้ดีก็อย่างเดียวข่อยสิไปเอิญมันมาให้เบิง
โอ้ย
ลา ลาลูก
แห่งรับงานราคาหน่อยราคาพอแพงอยู่
ออกมาแสดงความสามารถให้เพิ่นดู
อือ
ลูกข่อยนี่ผู้ดีผู้ดีข่อยว่าอยากพากจักเม็ด
เออ
เกิดอยู่นี่นี่เป็นไทยบัตรก่อเขานี่ล่ะเกิดอยู่นี่ล่ะกันอีใหญ่นี่แต่ว่าอีใหญ่นี่มันเสียอย่างหนึ่งเนาะอี
มันเป็นอย่าง
อีใหญ่นี่มันสูงก็เอา
ใส่ล่ะ
แม่นี่อย่างไกลหลังข่อยปิดไปบ้างหัน เอ้ย เอาเอ้า โอ้ยแม่มึงเอ้ย
ยุ้ยใส่
แม่ยุพี่แม่ยุพี่ มาหามี มี เออมาแล้วมาแล้ว เอา ไม่หยังอ่ะ ไม่หยัง
คือเป็นอย่างฉัน
เอาเอาเอา โอ้ยลูกข่อย
เตี้ย
โอ้ยจะเป็นพระข่อยเรียนอย่างดอกลูกข่อยลูกข่อยนี่แหละสองคนนี่แหละว่าเสียมาฝากขนา
โอ้ย จังมาล่ะสู่มันมาทางเมียนกูก็ย่านเว้ย
เอามัน
เมียนอยู่หันแหม
มันได้เปิงแม่มันมาหนีมาหนีมาสวัสดีเพิ่นก้อนลูก มา นี่ล่ะค่ะ จอด โอ้ย อันสวัสดีทำความสวัสดีพอก้อนนี่นี่หัวหน้าโตเกียวมิวสิก
อ่า
เออหวัดดี โอ้ย
เอา เอา
แม่มึงบัดนี่อันนี่ละลูกคอย โอ้ยเนาะเรียกไม่กับบ่เรียกเบื้องหน้าเบื้องหลังกูมาศูนย์แท้
ห้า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 
เอา
ห้าที่ห้า ทำให้พอทำให้พอ
แม่นหยังละบัดนี้
อัน
ทำ
อันลูกคอยอีนี่แหละว่าสิมาสมัครเป็นนักร้องแต่ว่าลีนไก่มันสั่น
มันมาสีร่องไรบัดเนี่ย
โอ้ยร้องได้ก็แล้วกันของเจ้ามีอย่างก็น้องซีน้องซีเกม
เออน้องซีเกมน้องลีโอ
นี่ ของข่อยน้องซีอุย อันน้องน้องอีห้ยังก่อร้องเพลงอันอีหยังก่อหนุมานกรุงกรุงนั่น
โอ ย หานุมานตะเวนกรุงเพ่งไม่กำลังสีออกจากน้องลีโอนี่ล่ะ
น้องนี่โอนี่ของข่อยกับมีน้องให้ได้เกณฑ์นี่
กูบ่กล้ากินเด้อให้ได้กินบูด
สู้กันเลย
สองคนนี่ตีลูกเจ้าแม่ใหญ่
แมน
มีความสามารถอีหยังแน่ล่ะสิมาสมัครอยู่โตเกียวเขามีแต่พูดเสียงดีๆได้
อีไงนี่เต้นดีดีเจ้ามาเต้นเลยน้องอีหยังเจ้าแน่น้องอาร์ตน้องบอลมาเต้นแข่งลูกข่อยเลย
เตี้ย ว้ายน้องอาร์ตน้องชอปเปอร์น้อง ชูน้องผู้แล้วหกคนผู้ชายแท้หำใหญ่กูดูผู้เดียว
เอาอีนี่ไงก็ของเจ้าอีกนี่
เอา
มาเจียมึงเปิดให้เพิ่นเบิ่งดูโอ้ย อีหากูบอกว่าล่างก้อนก้อนขึ้นมามาหนีมาเต้นให้เพิ่นเบิ่ง
ใส่ความสามารถอันผู้ใดสิสมัครก่อน
อันอีไงนี่มาเต้นให้เพิ่นเบิ่ง
มาล่ะมา
ละอันข่อยลืมบอก
มันเป็นหยัง
อีนี่หูหนวก
โอ้ แต่มันสิเต้นใจมูจังไหนยามเขาฟังดนตรีมันสิเต้นจังไหน
เอาเจ้าบ่เคยเบิ่งติเวลาเขาเอาเด็กน้อยออกโทรทัศน์นี่เนาะเด็กน้อยโรงเรียนโสดนี่เขาเต้นเขาก็สิมีภาษามือเด้
มันคือบอล่ะแม่ใหญ่เอ้ย
เอาได้อันค่อย
การเป็นแดนเซอร์เขาต้องใส่หูในการเต้นจังหวะ up and down up and down
บ่เป็นหยังเวลาออกงานนี่ข่อยออกน้ำมันเดี๋ยวข่อยนั่งยุ่งหม่องไม่ใช่เสียขาวๆนั่นบอกมันก็ได้นั่น้
โอ ยหนอเอาอีลาลงมาอีลา
มึงโบกมือใส่พอมึงไผจะดิ
อีลา
ลงมาเต้นให้เพิ่นเบิ้งนี่แม่
มันบ่ได้ยินได้แม่ใหญ่ลูกเจ้านั่นนะ
เดี๋ยวว่าอยากจักเม็ดตัว
โอ้ยกูพ่อเองแต่ละมือแต่ละเป็นกูพ่ออีหยังในสู
เอ้ย เต้นให้หัวหน้าเพิ่นเบิ้ง
โอ้ยกูมาพ่ออีหยังเอาจังสีเนาะ
อันเดี๋ยวจะเริ่มจากสเต็ปช้าๆก่อนนะคะ ช้าๆนะอ่าอาจารย์นักดนตรีค่ะเพลงช้าๆขึ้นจากหนึ่งเพลงเพลงสเต็ปไหนก็ได้เล่นมาเลย เบิงเบิงมันจะเต้นให้เบิงเต้นช้าๆงามๆฟ้อนหวานๆ
อ่า เดี๋ยว คือว่าเพลงซา
โอ้ยกับบ่ฟังหน้าฟังหลังเนาะ มึงได้ยินบ่เพิ่นบอกให้เต้นเพลงซาเพลงซา
อีหยังก็แม่ อยากซื้อน้ำปลาร้าวัดตีคุณแม่ น้ำปลาร้านี่เด้บ้านลุงพ้นอยู่ตรงขามวัดท่านเนี่ยแม่
มึงฟังกูไม่เด้อมึงเบิ่งปากกูเขาให้มึงเต้นเพลงซ่าได้นาง
จ้า
เพลงซ่านี่แม่เต้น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 
โอ้ อยากกินนั่นวิตามินซีคุณมินมาตีนั่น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 เห็นบ่ไฟขาวๆทั้งหลังนั่นไปซื้อ
อีผากมึงเอ้ยตีว่าแต่เด็ดทำงานน้ำเพลินขายของให้ตะเพลินเนาะ
มันคือหนาที
ฟัง เขาให้มึงเต้นเพลงซา
โอ้ ให้เต้นเพลงซ่ามาตี
เออ
เอาซ่าซ้ำไหน
เอาเปลี่ยนไหมก็จัดเปลี่ยนไหมบัดนี้สิให้เต้นเพลงเร็วสู้เบิ้งได้ค่ะบอสบัดนี้
โอ้ยข่อยเบิ่งเราข่อยเมื่อยน้ำเจ้าแม่ใหญ่เอ้ย
แต่ สเต็ปเต้นเพลงเร็วนี่สุดฉีดเลยกันมันเลยอาจารย์เล่นเพลงเร็วบลืมมือบ้ามคืนค่ะ
เอาลองเบิ่งสนา
เฮียวเฮียวเฮียวฮุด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 อาจารย์คนฮีอาจารย์ท่าคนฮีฮุดฮุด
โอ๊ย
แม่ยังบัดนี้ฮุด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 บัดนี้
ฮุดดนทีฮุดเหตุฮอน
อย่าให้เฝ้า
มันแปลว่าหยัง โอ้ย
มาให้กูเตะนำแท้
เออ
มึงได้ยินกูบอกบอ เพิ่นให้มึงเต้นเพลงเลวอีควาย
ฮะ ว่าจังไดก็แม่อยากได้ละครีมรักแร้วัตี ครีมรักแร้ก็มีขายอยู่ปูดผุ่นทั้งหลังผุ่นทั้งหลังผุ่นครีมรักแร้ก็มีขายของนานุ่นทาแล้วขี้ตาแร้ขาวไม่มีริ้วรอย
ถ้าฝ้าออกจากบทข้าวเนยกูถามก่อน
ว่าจังไดล่ะ
เพิ่นให้มึงเท่าใดนี่
กูเป็นลูกน้องเพื่อน
อันบ่คือดอกเดี๋ยวเอาอันนักร้องเนาะค่ะเนาะ
มันบ่ได้ดอกจังสี่เปิดเพลงเร็วก็เต้นเพลงซาเปิดเพลงซาก็เต้นเพลงเร็วแบบนี้รับบ่ได้ดอก
อาจารย์เอานักร้องนักร้องอีหลาอีหลามามามา
เฮ้ย
โอกาสมึงแล้วโอกาส
จะเป็นหยังดอกเว้ยแต่ละมือ
นั่งนั่งก่อนนั่ง โอ้ยมึงหูหนวกอีปอบใบฮะเมมึงตี ลืมบทเจ้าของแล้วบัดใดลามาอันน้องเนตรปรินทร์ต่อคานี่
นี่ตีนอกเนต
นี่ล่ะค่ะนะ
มันคือบักหมูดวงแท้
อันน้องมิสายาเด้
ว่าจังไหน
อ่านักร้องสาวหุ่นเอ็ดเปดเนตรปรินทร์
โอ้ยจังสีกะกาเป็นตังรองเนาะสัว
เอาว่าเป็นอย่างดอกค่ะว่าแต่เสียงดีแต่ว่าเราไม่ได้ร้องเพลงเป็นอย่างเดียวได้บอด
เฮ็ดหยังเป็นแน่นอกจากร้องเพลงเพราะว่าไข่เพลงเนี่ยเขามีทั้งแสดงมีทั้งเล่นเอ็มวีมีทั้งเป็นดารอกดาราพร้อมเด้
ล่ำเป็นนะนี่
เอาล่ำกับเป็นผู้น่า
ล่ำโศกนี่อีแม่เดี๋ยวครูมาถาต้งน้ำตาเลยมาต่อไป
พอดีล่ะคอยสิรับงานล่ำเลียงต่อก่อนน้ำ
ตีเอาอีหล่าล่ำให้เพิ่นฟังอันน้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี
อือ
ล่ำคืนนี่ไห้โลดเด้ ล่ำ
โอ้
เออ
บ่หันในห้องอยู่แม่ใหญ่
ฮะ
บ่หันในห้อง
ตีคอยคือไห้ละสัน
ยังหาทำ
กูมักย่องได้เนาะ
เออ
ผีป่าเปิดเฮียนนี่เนาะ
รับดีๆอันเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไผ่กูถามก่อน
ยัง
อัน มึงก็เกิดมาแต่โดดตะกี้มึงก็เว้าดีๆอยู่มึงเป็นอย่างคือจังเว้าดังมือปะนี่
เอาไอ้หีไม่ทำให้เราไอ้หีหอเขาเอาดีๆฮะ
เป็นอย่างปะนี่แต่มึงไปถึงอีหยังปะนี่
เครื่องเสียงตนโดยเหี่ยวลำหิงหีไทย
อีหยังหีหายอีหยัง
ย่างกายก็เลยเป็นหูอื้อมันเขาเลยบอกทั้งหีท้า ให้หีพ่อในบอกให้หีเฮือกเบาดีๆนี่ละ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะกูฟังยากยากจนนี่ผู้ใหญ่บ้านแจ้งจับกูแล้วกูว่านี่ จักอีหยังหีหีหายหายอยู่นี่เนาะ
เออให้หอยรับเหาะ
เออล่ำล่ำล่ำ
แต่คือบอลแม่ใหญ่เอ้ยลูกเจ้าก็ได้
ห้องฮีหาแค่หายหายหักดอกฮีฮี ทำฮีหา หายฮีหา หักเฮหาหาหัน
เอาเอาเดี๋ยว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 เอาล่ะแม่
ให้ทวันหันหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอทวายินภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เศร้าลูกเศร้าเศร้า
แม่
เศร้า
น้องคือเล่นตลกบวนแท้
อีปอบนางยูซื้อ มึงอย่าสอดเขามันสิลืม
อืม
อัน เอาสิ
เนี่ย
มึงรับบ่คือดอกนาง
ทำมาฮือ
ลองเพลง
ห้องเพลง
เอาเพลงช้าๆหวานๆจากหนึ่งเพลง
เอาเพลงฮ่าฮ่า
ช้ำรักจากอุบลที่หนึ่งเลยนี่ค่ะบอสนี่
ฮะ
ช้ำรักจากอุบล
ใส่ร่องเมืองกันนะชำรักจากอุบลเพียงปวดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เอาช้ำรักจากอุบลช้ำรักจากอุบล
อ่ะฮอนฮีพลืมพึมพำฮะ
ฮะ
ฮอนฮีพลืมพึมพำ
อหย่างอะไรหึมหำหำอหย่างสู
โอ้ ยเนาะฮอนฮีพลืมพึมพำ
ฮะ
ฮอนฮีไม่พึมพึมพำเลยฮ
ฮะ
โอ้อาจารย์นักดนตรีอัน
ะ
อันเทศรถดำเนี่ยมันจะขั้นแน่พะนะ
โอ้ยเนาะฮอนฮีฮะลืมฮะตึงตึงทัดทัดตึงตึง
โอ้ เออเล่นดนตรีให้มันเนี่ยบอกว่าจัดบอกข้าแม่มึงหยัง
โอ้
เออ
ดนตรีมาลืมบึ้มบ้าม
เออฮอนฮี
เออ
โอ้อาจารย์ดนตรีมาลืมบึ้มบ้ามพะนะ
ไม่ เออ
เอาอย่างขี้มาอย่างขี้
เออทำฮักหาคู่คน
ฮะ
ทำฮักหาคู่คน
โอ้ยอีห่าเอ้ยทั้งหอนทั้งหน
เพลงแม่มันยังห้องฮอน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 
เอาห่อหดห่อ
ช้ำรักจากอุบลอาจารย์
เออเออ
อีนั่นมึงอย่าฝ่าวหาว หาวแม่มึงอย่างซุ่มทั้งลางไรกูลงเลย
เธอห้องหาหนที่เธอ หน
โอ้กูติดไปอยู่ใส่นอกบัดนี้เนาะ
หา เห็น
โอ้ย
ให้หก
เดี๋ยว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 
หาหนเห็น
ลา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 เศร้าเศร้าเศร้าลาเศร้าอัน อีห่ามึงเอ้ยกูคุย
ห้องงานจะแตกจี
โอ้ยอย่าไปว่าเพิ่น
เอาหิ
อีห่ามึงบ่ได้ยินติกูคุยไว้พูดดิบดีว่าเสียงดี
ฮะ
กูคุยน้ำเพิ่นไว้ว่าเสียงดีว่าสั่นแม่
คุยมาอย่างหี
เสียงดี
เออเออ
มีสำนีติความสามารถแต่มีสำนีติสิมาอยู่นี่
อันลอง ลองเพลงเร็วก็ได้ลองเพลงเร็วก็ได้เอาเพลงเร็วมวนมวนมันมัน
เอาลองเมืองเพลงเร็วบักนา
ฮะ
เพลงเร็วสนุกสนุกอันคือเขาลองว่าอันอันเอิญอ้ายในเด้อยามเธอมีแรงนั่น
โอ้เออ
ห่วยเพลงปวดพยาบาลฟินแลนด์เด้นี่
เอา
เอออาจารย์
หิว หิวหีก
โอ้ยเนาะ
เห็นไหมเห็นเห็นเห็น เห็นแค่นี้แค่นี้ แต่แต่
ห่วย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 มาเบิ่ แม่สูแม่เร็วๆแม่ใหญ่เป็นหยังบ่ล่ะ
เอา
แม่ใหญ่เอาเอา แม่ใหญ่ลืมหัว
หัวหู
ตาย
ไปสาย
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอาจังสี่ซะ
อะไร
ข่อยเบิ้งคักแล้วว่าเบ้าโตเกียวมิวสิกนี่พวกเจ้าสองคนบ่คือดอกข่อยที่ไปหาเฮ็ดแนวอื่นดอก
เอาเอา เอาเอาบ่เอาตีบอส
บ่บ่บ่เอาดอกแต่บักชิดจังกับเสียงไหลบ่แห้งแล้ว
เอา
เอา
แม่มึงบาดนี่
เนี่ยไฮเฮีย
มึงจะไปเห็นจังไดกูหนาล่าละบัดนี้
เอาเออแม่นี่เขาหนาไฮฮีเหรอ หน้าไฮฮีฮีเนื้อหนาฮีฮีนี่
โอ๊ย แต่ว่าธรรมดากับฟังยากอยู่อีปอบ
เอาให้เฮาแล้วให้ลูกเฮาได้นี่ลูกเฮา
ลูกกระจ้างแม่งไม่ยังกูบอกกูสอนจักเทียแล้วก่อนขึ้นเวทีอย่ากินน้ำแข็งมึงไปกินหาซะแตกยังน้ำปลาใส่น้ำแข็งอีคุ้ย
ให้นังอ่ะ ให้นัง
น้ำตาลเชื่อมเขาไว้กระปุกมึงไปเทน้ำปลาใส่น้ำแข็งให้พอมึงหยัง
อ๋อแล้วสีนั้นที่หันเนาะ
เฮ้ย อันแกงเขียวหวานนั่นกูบอกว่าแกงเขียวหวานแม่คั่วแล้วเอาไว้ในหันมึงอย่าไปกิน
เออ
แล้วเห็นไว้แต่เก่าโมงเศร้าพูดจนฟ้องขึ้นละอีฮา
เฮ้ย ห้องไหนนั่นมันห้องไหนห้องฮี
ต้มแล้วต้มมาแล้วแต่กูสูนไหนอันให้บัดกว่าคอลงท่านตะเวนกับพ่อแห้งแล้ว ผู้ละคนมาสั่นเอาสอบมาใส่จักเสียวไปเพี้ยผู้ใด
เข้าหาเผาไปห้วยฮีเอาห้ามหิงมาเผาเองให้ทาง
บ่เบาความจริงแล้วผู้ละคนนั่นเวียนมาสั่นก๋วยเตี๋ยวถ้วยเก้าเวียนอยู่สี่เทียผู้เนาะ สวัสทองแตกตายแต่ผู้นี่กูว่าเนาะ บ่ต้องมาเบาเลยสูสองคนนี่แหละสร้างปัญหาให้กูไปเวทีไหนเป็นเวทีนั้น
เอา
บ่ต้องมาเอาเลยไปเลยมึงออกจากบ้านกูไปแต่มันนี่มือเอื้อนกูจะไปอำเภอเส้นซื้อมึงออก
ฮะ
กูจะมึงออกจากบ้าน
เอาหาพัน
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ
ลำสู่ข้าแม่มึงอย่างตะเฝ้ากับบ่รู้เรียง
เอาหมอทำมาทำมีบาทมีห้อง
ฮะ
หมอทำมาทำมีหาดมีห้อง
มึงไปเบาให้มันสัตว์ก่อนมึงยังมาคอยมาล้ำอีสัตว์
หอห้ามมันห้องมีหาดที่ห้อง
มีหากมีห้อง
เออมีหาดมีห้อง
มีวาดมีทรง
เออมีหาดมีห้องมีหอหินแทงโอ้ยน้อแม่
มึงสิมีบาดมีทรงอีหยังอยู่นี่
แม่
อีหยัง
เตะหักหัวกูหาสแตกยัง
ป้าเต๋แม่มึงหยังมึงหนีไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้ให้ลูกเลย
ไล่แล้วกูว่าให้มึงอยู่แล้วกูสิพุ่นไปหาเอาลูกบ้านกอกไม่แล้วกูจะไปหาเอาน้องอีหยังช็อปเปอร์พุ่นเป็นลูกป่ะนี่
เท่านี้ให้หอยอีเนาะ
ไล่อีหลีแล้วกูว่าให้มึงอยู่น้ำกันแล้วกัน
เจ้าคือมาให้เหียพี่นี่หอนี้พี่แหลกเนี่ย
โอ้ยกูบ่ได้เกียรติดอกผู้อันอีพี่แหลกมึงบอกผู้ใหญ่ป่ะนี่ กูผู้ใหญ่ขึ้นกลัวมันสูบลมอีปอบ นั่นเขาเขียวเต้ยแล้วมึงได้ยินมา
เข้าดิ เฮียมาแต่ง
นั่น ผู้ละคนมาสั่น มานั่งถ่าแต่สี่โมงผุนเห็นเวทีต่างไปแล้วคือว่าต่างซอยเขา
เออห้อมไทยห้อมฮีห้อมนี่นี่ห้อมฮีเขา
เออ
อีควาย
เมมึงบาด อีเมียลูกข่อยมาด่าข่อยคากแท้ โอ้อีเหี้ย ปานางเมื่อมเย่มึงมาอยู่น้ำกูดอกเมื่อ เมื่อเมื่อนางเอ้ยมึงหนีแล้ว กูว่าสิอยู่น้ำเด็กกูว่าเสียวได้ลูกซ้ำ เขาหนีเบิดแล้ว อีควาย
ยังกับแม่
เมื่อมัน
แกว่าเม็ดเจ้าพ่อไปแต่บ้านนั่นบ่
เออ
ไปสิบอกพ่อไงมาลักไปกินแล้ว
โอ้ย เข้ามาอีปอบเพิ่นเขียวเตย
อย่าปากเตยกูเอากันหนึ่งก่อน
ไม่หยัง
หมอลำเปลี่ยนมาสั่นสามหมองกูละคิดนะบ่ท่านมาสิไปเล่นใส่แน่ เด็กกับมองนั่นเด็กกับมองนี่เด็กกับมองนู่น ว้าย ปีหนาผุ่น ข้างบ้านนายผุ่น
มึงเอาดีๆเขาเขาเสร็จมึงล่องอยู่เดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะ
เอาเสียงปรบมือเสื้อๆนะครับคณะตลกทางโตเกียวมิวสิกน้ำแดงกันละกันกับพี่น้องนะครับเมื่อ